ตัวอย่างที่สอง จากรูปของวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ จงเขียนสมการที่สอดคล้องกับรูปตามที่กำหนด ข้อหนึ่งย่อยนะครับ เรามาดูความยาวรัศมีที่โจทย์กำหนดก็คือ มีความยาวรัศมีอยู่ในรูปของเศษส่วน นั่นก็คือหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะครับ ความยาวรัศมีไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจำนวนเต็มเสมอไปนะครับ หลักการเราก็แค่แทนค่าความยาวรัศมีนะครับ เข้าไปในสมการ ก็จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดกำลังสอง จึงทำให้ได้สมการนะครับเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนเก้านะครับ เรามาดูข้อสองย่อยนะครับ ข้อสองย่อยเนี่ยโจทย์กำหนดความยาวรัศมีในรูปของรากที่สองนะครับ ดังนั้นความยาวรัศมีก็คือรากที่สองของสาม เราแทนค่าเข้าไปครับ ก็จะได้รากที่สองของสามทั้งหมดยกกำลังสอง จึงได้สมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสามนั่นเองนะครับ